คลิป การติดตั้งชุด 24 โวลต์ 5,000 วัตต์ ใช้งานจริง ไฟแผงชาร์จปกติ 26.4 ใช้ไฟอยู่ตอนนี้ 59.4 วัตต์ พัดลมตัวหนึ่ง หลอดไฟหนึ่งหลอด แดดครึ้มๆ ไม่ค่อยมีแดด แผง Solar เซลล์ 3 แผง ใช้กับบ้านหนึ่งหลัง ยังก่อสร้างไม่เสร็จ พัดลมหนึ่งตัวก่อน แบต 200 แอมป์ สองลูก